เครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพการศึกษา 1 ช่วย 3 โรงเรียนบ้านขุมเงิน สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 บริบทสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขุมเงิน ตั้งอยู่ หมู่ที่ 7 บ้านขุมเงิน ตำบลขุมเงิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ตราสัญลักษณ์โรงเรียนบ้านขุมเงิน คบเพลิง เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความมีสติปัญญา และความเจริญก้าวหน้า ธรรมจักรล้อมวงกลมอักษรย่อของงอ แสดงถึงการหล่อหลอมด้วยคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิตปัจโชโต หมายถึง ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน แสดน้ำเงิน เอกลักษณ์ของโรงเรียน เด็กดี มีคุณธรรม นำจิตอาสา อัตลักษณ์ของโรงเรียน อนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านวงดนตรีโปงลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 149 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 17 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวิเศษมิรัตนไพร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุมเงิน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านขุมเงิน พัฒนาคุณภาพนักเรียนตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานความเป็นไทย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเป้าประสงค์ ดังนี้ 1. พัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพอย่างทั่วถึง 2. พัฒนาศักยภาพของครูให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ 3. ส่งเสริมสนับสนุนการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางด้านการศึกษา 4. พัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดี อนุรักษ์ สืบสานมรดกทางวัฒนธรรม 5. ปรับปรุงการบริหารจัดการให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล การดำเนินงานของเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาที่ได้ดำเนินการมาแล้ว 1. ร่วมประชุมสร้างความเข้าใจระหว่างคณะทำงานของสถานศึกษาแกนนำและร่วมพัฒนา พร้อมจัดทำ MOU 2. สถานศึกษาร่วมพัฒนา จัดทำเอกสารหมายเลข 8 การตรวจสอบสภาพ ระบบการบริหารจัดการ และบริบทที่ส่งผลต่อคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาร่วมพัฒนา เอกสารหมายเลข 10 ข้อมูลพื้นฐาน และข้อมูลสารสนเทศ ที่จำเป็นต่อการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพของสถานศึกษาร่วมพัฒนา 3. สถานศึกษาแกนนำ ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาร่วมพัฒนาผ่านระบบออนไลน์ 4. สถานศึกษาแกนนำ สถานศึกษาร่วมพัฒนา ร่วมวิเคราะห์ข้อมูล จัดทำแผนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพ 5. มีการสร้างความเข้าใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผ่านระบบออนไลน์ การจัดส่งเอกสาร จากสถานศึกษาแกนนำ สู่สถานศึกษาร่วมพัฒนา 6. สถานศึกษาร่วมพัฒนา จัดอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของตนเอง โดยโรงเรียนบ้านขุมเงิน ได้ศึกษารายงานผลการประเมินตนเอง ประจำปีการศึกษา 2563 และรายงานผลการทดสอบระดับชาติ โดยมีการวิเคราะห์จุดเด่น จุดควรพัฒนา จากการรายงานผลการประเมิน ความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2563 พบว่า นักเรียนมีผลการทดสอบต่ำกว่าระดับประเทศ ทั้งในด้านการอ่านรู้เรื่องและการอ่านออกเสียง แต่มีพัฒนาการที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา รายงานผลการประเมิน การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2563 พบว่า นักเรียนมีผลการทดสอบต่ำกว่าระดับประเทศ ทั้งความสามารถด้านภาษาไทย และความสามารถด้านคณิตศาสตร์ แต่มีพัฒนาการที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา รายงานผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 พบว่า นักเรียนมีผลการทดสอบต่ำกว่าระดับประเทศทุกวิชา แต่มีพัฒนาการที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาในวิชาคณิตศาสตร์ รายงานผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2563 พบว่า นักเรียนมีผลการทดสอบต่ำกว่าระดับประเทศทุกวิชา จุดเด่น มีการวิเคราะห์ผลการพัฒนาของเด็กนักเรียน นำมากำหนดเป้าหมายคุณภาพ โดยใช้ฐานข้อมูล 3 ปีย้อนหลัง ให้เด็กมีพัฒนาการสูงขึ้น การจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบเล่นปนเรียน เน้นการอ่าน เขียน และคิดคำนวณ การจัดแหล่งเรียนรู้ภายใน และสื่อเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม เด็กมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี กล้าแสดงออก และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จุดที่ควรพัฒนา ขาดการปฏิบัติงานที่ต่อเนื่อง ควรเพิ่มกิจกรรมการส่งเสริมการแสดงออกของเด็กให้หลากหลาย ควรสร้างเครือข่ายความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขาดระบบการจัดการเพื่อนำมาขับเคลื่อนกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ โดยมีการวิเคราะห์จุดเด่น จุดควรพัฒนา และดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2564 จำนวน 19 โครงการ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 7. สถานศึกษาร่วมพัฒนา เริ่มจัดทำเอกสาร หลักฐาน ข้อมูลสารสนเทศ ที่เกี่ยวข้องกับระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และดำเนินการตามแผน 8. สถานศึกษาร่วมพัฒนาแต่ละแห่ง ร่วมกันสร้างนวัตกรรม เพื่อนำมาขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้นำโครงการตามแผนปฏิบัติการมาจัดทำเป็น KHUMNGOEN MODEL ขับเคลื่อนโดยวงจรคุณภาพ Deming Cycle โดยมีจุดประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพองค์กร ด้วยการบริหารสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ KHUMNGOEN MODEL โดยมีเป้าหมาย 1. โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการ และกระบวนการทำงานด้วยคุณภาพ 2. นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 3. โรงเรียนจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน 1. การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพระยะเวลา 3 ปี 2. การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โดยการจัดทำโมเดลในระดับโรงเรียน 3. การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐานจากเกณฑ์การประเมินของบุคลากรทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง 4. การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ สามารถเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่น ๆ ได้ 5. การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน บุคลากรทุกคนสามารถนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาได้ สู่นวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา KHUMNGOEN MODEL K Knowledge ขยายความรู้ H How to สู่วิธีการ U Unity ผสานความร่วมมือ M Management ยึดถืออุดมการณ์ N Nice ปฏิบัติงานด้วยความสุข G Goal กำหนดค่าเป้าหมาย O Observation สำรวจปัญหา E Evaluation สนุกกับการวัดผล N Network ชุมชนเครือข่ายนวัตกรรม KHUMNGOEN MODEL ดี เด่น เป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคม ขั้นตอนการใช้ MODEL สำรวจปัญหา กำหนดค่าเป้าหมาย ขยายความรู้ สู่วิธีการ ผสานความร่วมมือ ยึดถืออุดมการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความสุข สนุกกับการวัดผล ชุมชนเครือข่ายนวัตกรรม การใช้ MODEL ปีการศึกษา 2564 ขับเคลื่อนภายใต้โครงการวางระบบการพัฒนาเครือข่ายนวัตกรรม โดยดำเนินการพัฒนากลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนบ้านขุมเงิน ตามแผนปฏิบัติการโครงการ ยกระดับคุณภาพการศึกษาพัฒนาผู้เรียน ปัจจัยนำเข้า 1. นโยบายจุดเน้นของโรงเรียน 2. แผนพัฒนาโรงเรียน 3. ความต้องการในการดำเนินงานในแผนปฏิบัติงาน กระบวนการบริหารใช้ KHUMNGOEN MODEL แผนที่ใช้พัฒนา 1. แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. แผนปฏิบัติการประจำปี งานหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านขุมเงิน ผลสำเร็จ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพหลักสูตรสถานศึกษา การยกระดับคุณภาพการศึกษาพัฒนาผู้เรียน การสอนแบบโครงงาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย วิจัยการศึกษา นิเทศภายใน ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ห้องสมุด โรงเรียนประชารัฐดีใกล้บ้าน ปีการศึกษา 2565 ขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ภายใต้โครงการพัฒนาโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ ดำเนินการพัฒนากลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารงานบุคคล ตามแผนปฏิบัติการโครงการ การยกระดับคุณภาพการศึกษาพัฒนาผู้เรียน การสอนแบบโครงงาน การวิจัยการศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พัฒนาครูสู่มาตรฐานสากล ส่งเสริมการใช้ ICT เพื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ปีการศึกษา 2566 ขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ภายใต้โครงการจัดเตรียมความพร้อม และผ่านการประเมินอย่างเป็นระบบ ดำเนินการพัฒนากลุ่มบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ภายใต้กระบวนการบริหารจัดการ KHUMNGOEN MODEL